ยังอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะครับจะพาไปชิมข้าวมันไก่อิสลามสงขลานะครับร้านดังของอร่อยในตำนานครับในเมืองยะลาที่เปิดมานานกว่า 10 ปีครับ นี่แหละครับเป็นร้านข้าวมันไก่อิสลามสงขลาร้านเล็กๆนะครับที่ตั้งอยู่ริมถนนในเขตเทศบาลนครยะลานะครับหลายคนงงว่าร้านข้าวมันไก่สงขลาแต่ทำไมชื่ออยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลา
ทำไมไปอยู่ยะลาค่ะ
เพราะร้านข้าวมันไก่ในสูตรอยู่ที่สงขลาแต่ว่าไปขายที่ยะลานะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยเปิดมาขายมานานกว่า 10 ปีแล้วนะครับด้วยความที่รสชาติของข้าวมันไก่เนี่ยอร่อยถูกปากราคาไม่แพงด้วยเริ่มต้นอยู่ที่ห่อละ 40 บาทนะครับขายมาตั้งแต่ร้านเนี่ยเปิด นะครับจนบัดนี้นะครับก็ซึ่งเศรษฐกิจข้าวของแพงนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังคงอยู่ในราคาเดิมคุณวรวรรณ
ค่ะ
มีให้เด็กๆนักเรียนนะครับคนที่มาซื้อเนี่ยเงินไม่มากพอเนี่ยก็มาทานได้แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดมีขิงเนี่ยเป็นตัวนำตามนะครับด้วยกระเทียมพริกเต้าเจี้ยวซีอิ๊วเนื้อไก่ต้องบอกว่านุ่มหนังเด้ง
หนังเด้งด้วย
หุงข้าวมันนะครับได้ร่วนครับรวมไปถึงน้ำซุปไก่เนี่ยกลมกล่อมมากๆครับทำให้ในแต่ละวันนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยก็มีลูกค้ามายืนรอนะครับซื้อข้าวมันไก่กันอย่างต่อเนื่องขายได้นะครับวันเนี่ยหนึ่งเนี่ย3 ถึง 4 ชั่วโมงเท่านั้นเนี่ยก็หมดแล้วเพราะถ้าคุณจะไปกินเนี่ย
หมดแล้ว ค่ะ
คุณต้อง จองหรือว่าดูเวลาให้ดีๆนะถ้าไปแล้วเนี่ยหมดอดชิมเลยทีเดียวนะครับซึ่งบางหมัดลูกชายเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่ายังไงคุณ
เขาบอกว่าข้าวมันไก่ที่ร้านเป็นสูตรของชาวสงขลาค่ะมีรสชาติกลมกล่อมนะคะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มจะมีรสชาติออกแบบ3รสค่ะเผ็ดเปรี้ยวนิดนึงความอร่อยของข้าวมันไก่ก็อยู่ที่ข้าวแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็ไก่ค่ะ3อย่างนี้เลยค่ะรวมเข้าด้วยกันอร่อยแน่นอนข้าวก็สำคัญน้ำจิ้มก็สำคัญเขาบอกมาแบบนี้ส่วนไก่ที่ใช้นะคะก็จะเลือกเป็นไก่ไข่ค่ะนำมาต้มนะคะแล้วก็มาสับใส่ในข้าวมันไก่แต่ละวันจะใช้ข้าวประมาณ15กิโลไก่15ตัวขายหมดทุกวันช้าสุดนะคะเขาบอกว่าไม่เกิน9โมงเช้าก็หมดแล้วค่ะโดยจะเริ่มขายกันตั้งแต่6โมงเช้ามีคนมาซื้อกันเยอะมากๆในช่วงเช้าค่ะ